สวัสดีครับ วันนี้ ผมถ่ายคลิปนะครับ จะขายรถคันนี้ครับผม Tiger แปดร้อย ปี สองพันสิบหก นะครับ สีขาว นะครับ คันนี้ผมใช้อยู่เกือบสองปีครับผม ไมล์วิ่ง อยู่ที่ ห้าหมื่น ต้นๆนะครับ ก็เป็น service มาเรียบร้อยแล้ว ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ ผม service ใหญ่มาเรียบร้อย น้ำมันเครื่อง ผ้าใบเบรกของ เบรมโบ้ นะครับ น้ำมันโช้ค มันโช้คก็เพิ่งเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับ ผ้าใบเบรกหน้าหลังนะครับ หน้าหลังก็เปลี่ยนมาหมดแล้ว นะครับ คลัตช์ คลัตช์ผมเปลี่ยนยกชุดเรียบร้อยนะครับ สองหมื่น กว่า นะครับ ไฟหน้าไฟอะไรใช้ได้หมดนะครับ ชิลบังลมของแต่งทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ การไฟหน้าครับ ถอดออกได้ ถอดล้างได้นะครับ สปอตไลท์ติดกับรถมาจากศูนย์ นี้ผมแต่งเพิ่มนะครับ แล้วก็ แตรไฮไฟคู่เลย นะครับ เป็น Tiger XRT นะครับ ล้อแม็ก ครับ ไม่มีรู้รอย เพียงแต่ มีอันนี้เป็น แคชบาร์ ผมซื้อมาเพิ่มนะครับ เป็นของมือสองผมมาใส่ รอยนี้เป็นรอยเดิมที่เขา เอ่อ เป็นตั้งแต่เจ้าของเดิมเข้ามานะครับ แคชบาร์ล่างครับ นี่ของแท้ศูนย์ มีแคร้ง กันหิน หม้อน้ำมีกาดเรียบร้อย ครับ ปี๊บศูนย์ของแท้ครับ ติดสติ๊กเกอร์ เค ทู นี้ สภาพรถดีครับ ใช้งานไม่มีปัญหา นะครับ ยางใหม่นะครับ ยางพิราลี่ ผมเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อ สี่ห้าเดือนก่อนนะครับ พิราลี่แมงป่องเทลทูนั่นแหละฮะ แล้วก็ท่อเดิมศูนย์ครับ นุ่มๆหล่อๆเลย ตรงนี้ก็ปี๊บนะครับ ปี๊บศูนย์ รถใช้งานดีไม่มีปัญหานะครับ ที่จะเปลี่ยนเพราะว่า จะเลื่อนระดับคลาสไป จี เอส เอ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เพราะว่าเดินทางไกลมากขึ้น นะครับ รถใช้งานดีไม่มีปัญหาขับสนุก เป็นรถที่ขับสนุกนะครับไทเกอร์ สมดุลดีเข้าโค้งวิ่ง โอ้โห ทางตรงนี่หายห่วงครับ มีโหมดขับขี่ ห้า ระดับนะครับ สามารถปรับที่หน้าจอก็ได้นะครับ ปรับหน้าจอได้ ปรับที่ปุ่มควบควบคุมครับ มีโหมดเลื่อนได้ ปรับแต่งได้ มีอุ่นเบาะนะครับ อุ่นเบาะอุ่นมือ เวลาอากาศหนาว เวลาฝนตกก็ปรับโหมด rain นะครับยกตัวอย่าง โหมดตัวนี้นะครับก็จะมีอันนี้ road road ก็ขับปกตินะครับ อันนี้ off road ก็ลุยได้ระดับหนึ่งเลย แล้วก็จะเป็นโหมด Rider Rider เราก็จะมาปรับที่ปุ่มควบคุมตรงแฮนด์นะครับสวิตช์แฮนด์สามารถปรับเป็น rain นะครับ ตัด traction control ออกตัด เอ บี เอส ออกได้นะครับ ถ้าเรากรณีที่เราต้องการลุยจัดๆนะครับ นั่นเองได้ ใช้งานดีไม่มีปัญหาครับตัดใจขายครับที่ราคา สองสามห้า นะครับ ราคา สองสามห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ใครสนใจก็ทิ้งข้อความใต้โพสต์ได้เลยนะครับผม รถสวยๆครับ มีล้มแปะสองทีนะครับ มีล้มแปะสองทีไม่มีผลต่อการขับขี่นะครับ ล้มแปะนิดหนึ่งไม่แรงครับ จอดแล้วก็ล้มนะฮะ ล้มแปะ จอดแล้วก็ล้มครับสภาพรถเนียนๆครับ โซ่สเตอร์ก็เต็มที่ครับ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยสบายสบายครับผม เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูเนาะ มันต้องบีบคลัตช์ก่อน อ่าเดี๋ยวท่อเดิมๆครับ ท่อเดิมๆนุ่มๆมีเสียงวีดวีดครับ เป็นเอกลักษณ์ของไทเกอร์สามสูบ แจ่มๆครับ มีเสียงวิววิวเวลาเราขับไปมันก็จะมีวิววิววิวครับ เท่มากเท่มาก ใครได้ไปนี่เหมือนได้เปล่านะครับ เพราะว่าสวิตดีตลอดเข้าศูนย์ไทอัมเชียงรายตลอดครับ รถใหม่เยอะจริงแต่ดูแลดีมากครับ จอดในบ้าน <laughs> ขับไปทำงานวันละ เจ็ดสิบแปดสิบโล ใช้ตลอดครับ ไฟ ระบบไฟระบบทุกอย่างดีหมดครับ ขายเพราะจะอัพ ซี ซี ไป จี เอส เอ หนึ่งสองห้าศูนย์ ครับ ให้ไวเลยครับ ราคานี้ โอ้โห รีบจัดเลยครับ รีบจัดเลย สวัสดีครับ แค่นี้นะ